สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเพื่อนเอนะครับและเพื่อนๆกำลังอยู่ในเกมบริษัท Plague ไม่จำกัด ซึ่งเกมนี้นะครับเราจะมารับบทบาทเป็นบริษัทพัฒนาเชื้อโรคต่างๆที่จะมาทำลายมนุษยชาติให้สูญสิ้นไป ในเกมนี้นะครับเราก็จะมีสองโหมดด้วยกันนะคือโหมดสร้างเชื้อโรคกับโหมด kill นะครับซึ่งเป็นโหมดที่เราจะป้องกันไม่ให้เชื้อโรคระบาดทั้งสองโหมดนี้เราก็จะมาเล่นกันในโปรเจกต์นี้นะครับแต่ว่าใน part นี้เราก็จะมาเริ่มกับเจ้า basic basic อย่างแบคทีเรียกันก่อนนะครับซึ่งในเกมนี้เราก็มีเชื้อโรคมากมายด้วยกันที่เราสามารถเลือกได้นะครับ แน่นอนนะครับว่า เราได้ reset ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะผมก็เองก็เคยเล่นเกมนี้มาก่อนดังนั้นต้อง reset ใหม่เพื่อให้ได้รับความสดใหม่นะครับเกมนี้ก็มีระดับความยากสี่ระดับด้วยกันนะครับโดย casual นี่จะง่ายที่สุด normal ก็จะกลางๆและ brutal เนี่ยมันก็จะยากเพิ่มขึ้นและ mega brutal เนี่ยมันจะยากโคตรๆเลยเนี่ยเราเลือก normal ก่อน นะครับผมเคยเล่นมาก่อนนะ เพื่อนๆลองตั้งชื่อให้ผมหน่อยซิว่าอยากจะชื่ออะไรแน่นอนว่าเรามีผู้นำที่ดีดีมากๆเลยนะครับดังนั้นเราจะตั้งชื่อว่าตู้สองสองแบ็กนะครับซึ่งตู้นี้ก็ไม่รู้ว่าใครนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลย Welcome ที่บริษัทเพกไปจำกัดนะครับ นะตอนนี้ได้พัฒนาแบคทีเรียรูปแบบใหม่และ ตอนนี้เราจะมาเลือกพื้นที่กันดีกว่าโดย basic ที่สุดเลย อียิปต์นะครับ ซึ่งอียิปต์นี่โอ้เจ้าแบคเจ้าตู้โซโซแบคทีเรียเนี่ยได้ได้แพร่ระบาดในอียิปต์แล้วและเราก็จะมาเรียนรู้พื้นฐานนะครับสามารถปรับความเร็วแล้วก็สามารถหยุดเกมเพื่อให้สามารถ control เกมได้ง่ายมากขึ้นนะครับ อ่า นะครับ เดียนพอยต์จะมีผลต่อการเล่นเกมนี้มากๆเลยนะครับสามารถอัปเกรดแล้วก็สามารถที่จะ ให้หายนะของโลกของเราไวมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในเมนูนี้เราจะมีทั้งหมดสามเมนูด้วยกันที่เราต้องสนใจก็คือ transmission คือการแพร่ระบาด ผ่านช่องทางต่างๆ symptom เนี่ยจะเป็นอาการของผู้ป่วยแล้วก็ ability นี่ก็คือความสามารถของเจ้าแบคทีเรียของเรานั่นเองซึ่งในตอนแรกนี้เราก็จะเลือกช่องทางการแพร่ระบาดก็คือผ่านทางน้ำก่อนเอา water one ไปก่อนนะครับ โอเคตอนนี้สามารถพัฒนาเจ้าเจ้าตู้โซโซโซได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยตอนนี้ โอเค ปล่อยเรื่อยๆนะครับปล่อยให้เชื้อโรคของเราได้ทำการ infect หรือ ทำให้ ติดเชื้อนะครับอ่าตอนนี้เรามีสิบเอ็ด point รับอะไรดีนะ อากาศร้อนอย่างนี้ เลือกแมลงแล้วกันนะจะได้แพร่ระบาดได้ง่ายขึ้นพวกแมลงเนี่ยก็หลากหลายอย่างกันเช่นเจ้ายุงนะครับที่คอยง่ำง่ำเลือดเรานั่นเองตอนนี้มีผู้ติดเชื้อหลักร้อยแล้วนะ โอ้ตอนนี้เลขผู้ติดเชื้อของเราเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับต่อไป ไอ วัน ก็คือสามารถติดเชื้อผ่านทางอากาศได้เช่นการไอการจามของเรานั่นเองนะครับ โอเคปล่อยไว้เรื่อยๆตอนนี้ติดเชื้อเป็นเกือบหลักหมื่นแล้วหลักหมื่นเรียบร้อยอ่าปล่อยให้มัน ตอนนี้ นะครับตอนนี้แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะครับเริ่มมี ability นะครับ ability resistance นะครับวันเพื่อให้เชื้อทำเพื่อทำให้แบคทีเรียของเราแข็งแกร่งมากขึ้นสามารถทนต่อภูมิอากาศที่เลวร้ายได้นะครับ Insomnia Syndrome เริ่มมีการ mutant แต่เราไม่สนใจกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้พวกบริษัทที่จะมาวิจัยในการหยุดเราเนี่ยรู้ตัวดังนั้นเราก็จะ เงียบๆไว้ก่อนนะครับเพื่อให้ infect ให้ทั่วโลกกันก่อน เราจะได้จัดการทีเดียวยังไงล่ะ <laughs> โอเคตอนนี้ มันเริ่ม infect ไปที่ ยู เอส เอ กันแล้วนะครับซึ่งเจ้า ยู เอส เอ เนี่ยมันมีเทคโนโลยีมันมียาที่ดีนะครับซึ่งเราก็จะอัปเกรดตะกี้ โอเคตอนนี้เริ่ม infect กันทั่ว ทั่วทุกทวีปทั่วโลกกันแล้ว นะ โอเค โอลิมปิกไม่สนใจแต่สนใจอย่างเดียวคือตอนนี้ ผู้ติดเชื้อเรามากกว่าผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ รู้สึกว่า เริ่มมีการติดเชื้อเป็นวงกว้างแล้วนะครับแต่ยังไม่สะใจเรามากพอ นะโอเค แล้วก็จะมาอัพ Water ทู นะครับเพื่อให้ติดทางน้ำได้ดีมากขึ้นนะ โอเค ตอนนี้ติดโว้พี่จีนพี่รัสเซียก็ติดเชื้อกันหมดแล้วโอ้พี่ออสพี่นิวซีแลนด์ติดเชื้อนะครับแต่เราอยากให้กรีนแลนด์ติดนะครับเพราะว่ากรีนแลนด์เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ติดยากมากเลยมันต้องติดทางน้ำเท่านั้น นะ โอเค ต่อไปอัพ ability นะครับเราอยากจะได้หลักทูแต่ว่าตอนนี้เราอัพ แอร์ ทู กันก่อนเพื่อติดทางอากาศได้ง่ายมากขึ้นนะครับ โอเคเราไม่สนใจติด มีอาการเกี่ยวกับเม็ดเลือดนะครับ hypoxia นะไม่เกี่ยวกัน โอเค extreme นะครับตอนนี้ติดทั้งน้ำทาง อากาศได้ดีมากๆเลยตอนนี้แต่ปัญหาคือทำไมกรีนแลนด์ของเราไม่มีแดงสักจุดเลยนะครับเกมนี้มันยากที่เดียวคือที่กรีนแลนด์นี่แหละครับ <laughs> มันเป็นเกาะที่ อืมโดดเดี่ยวจริงๆเลยนะโอ้ แต้มเอแล้วของเราเยอะจริงๆเลย อัพจะเป็นเดลสอง แบคทีเรีย resistant เดี๋ยวค่อยมาอัพ อัพหนาวก่อนเพื่อให้มันไปติดที่กรีนแลนด์นั่น โอเค ตอนนี้ ทวีปแอฟริกาทั้งทวีปติดหมดแล้ว ไม่มีใครรู้ตัวว่ากำลังติดเจ้าตู้สองสองสองแบบนี้ โอเค อัพหนาวเป็นเวลสอง นะครับ ตอนนี้ความหนาวเหน็บมันไม่ทะไม่สามารถทำอะไรเราได้แล้ว อ่า ตอนนี้ อ่า เพื่อให้มันแพร่ระบาดได้ดีขึ้น ขอให้มันจามจามอัดชิวอัดชิวแล้วก็เพิ่ม plague resistant ไปสามเพื่อให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะ ตอนนี้มันสามารถติดได้ผ่านการจานจามนะกินแหละเรียบร้อยครับ ตอนนี้นูเซีย ตอนนี้อาการนะครับ ตอนนี้อาการเรื่องของระบบทางย่อยการย่อยอาหารเนี่ยมีปัญหาคลื่นไส้ใช่ไหมคลื่นไส้อาเจียน ตอนนี้ยังไม่เกี่ยวก่อน ตอนนี้เราอัพ genetic ending ทั้งสองอันไปเลยเพื่อให้การวิจัยในการยึดเราเนี่ยยากมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าจะแดงกันทั่วโลกหมดแล้ว กินแรงก็ติดแล้ว นะ ตอนนี้กำลัง จะติดกันหมดโลกแล้วนะครับ ตอนนี้ติดกัน เจ็ดพัน เจ็ดพัน ล้านคนแล้วนะครับ เราก็เพิ่มเลยมิวโมเนียนะครับ แล้วก็ตอนนี้ นะปอดบวมอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจเราจะอัพเออกี้ ตอนนี้โอ้โหแดงฉานไปทั่วทั่วโลกจริงๆเลยตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้มีซีดมาด้วยนะ ตอนนี้ ตอนนี้เริ่มมีผู้ ยอดผู้ตุยเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังไม่สะใจมากพอนะ ตอนนี้บริษัทต่างๆก็กำลังจะพัฒนาวัคซีนเพื่อจะหยุดเรา ซึ่งไม่ให้หยุดหน้า เรากำลังจะรอทอโต้ตอนนี้เราต้องเอาทำการ ดีโวฟนะครับ ก็คือย้อนวิวัฒนาการนะครับ เพื่อให้เราได้รีฟันของต่างๆนะครับ เพื่อให้พอมากพอที่จะอัพเจ้า เมื่อกี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราไม่ต้องอินเฟกแล้วนะครับ เพราะว่าทุกคนได้ติดเชื้อกันหมดเกือบหมดแล้ว นะ ตอนนี้อาจจะช้านิดนึง แต่นี่คือวิธีที่ทำให้เรา ไม่ต้องรอให้มันเสียเวลานะ โอเค อัพเลเวลไป total organ failure ก็คือทุกระบบในร่างกาย นั่นล้มเหลวไปเลย นะครับ ตอนนี้ยอดผู้ตุยเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ว่าหวังว่าจะไม่เร็วมากพอที่จะบริษัทยา หรือบริษัทที่จะทำการวิจัยเนี่ยสามารถคิวเราได้ จะสามารถรักษาเราได้จนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ตอนนี้ยอดผู้ตุยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ยังขออย่ารวดเร็วมากพอนะครับ โอเค ตอนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางหรอกนะ ตอนนี้เราต้องแข่งกันนะครับว่าใครจะรวดเร็วกว่ากันเอาโคม่าไปกินซะจะได้ไม่ต้องมาทำอะไรเลย นี้ทุกคนกำลังโคม่า โอเคพอมีอาการโคม่างานวิจัยก็ช้าลงแล้วก็ยอดผู้ตุ้ยเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเอาเจติก อัซับ ลัสฟาเบิลนะครับทำให้ ทาง ทางพันธุกรรมเนี่ยซับซ้อนมากขึ้นและทำให้การแก้ไขปัญหา ทุกอย่างยากยิ่งขึ้นเอาเลเวลสองไปเลยนะให้มีการแปรผันอย่างรวดเร็วและทีนี้ถึงสองพันยี่สิบหกซึ่งอีกสองปีซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ทันอยู่แล้ว นะ ถึงจะดิ้นรนยังไงมนุษย์ก็ไม่มีทางรอด จากหายนะครั้งนี้ได้ และแน่นอนเราจะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะ <laughs> เป็นไงล่ะมนุษยชาติ ตอนนี้โลกของเราก็สะอาดตอนนี้เหลือแค่ สามสิบกว่าล้านอ่าซึ่งแน่นอนว่ารอบนี้ ไม่มีใครจะรอดบนโลกใบนี้ จากตู้สองสองสอง จากตู้สองสองแบกนี่หรอก <laughs> เป็นไงล่ะ ตอนนี้ เหลืออีกไม่กี่ล้านนั่นก็จะหมดแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้เงียบกริบเลย ตอนนี้ กำลังถอยไปที่หลักแสน นะ ตอนนี้มันจะถอยช้านิดนึง ตู้สองสองเนี่ยกำลังทำให้รัฐบาลหรืออะไรทุกๆอย่างบนโลกใบนี้ล่มสลาย นะ โอเคตอนนี้เรากำลังถอย เหลือหลักแสนต้นๆนะครับตอนนี้รัฐบาลต่างๆได้ฟู่เล่นหรือว่าได้ล่มสลายเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เหลือหลักหมื่นเท่านั้น อืม ตอนนี้ เหลือแค่หลักหมื่นต้นๆโอเคเมื่อกี้อาร์เจนตินาตอนนี้เหลือแค่หลักพันตอนนี้มีโคเรียกับ กับอเมริกาเล็กๆน้อยๆเรียบร้อยครับ ล่มหมดทั่วโลก นี่คือชัยชนะที่สวยงามของตู้โซสองแบกนั่นเองนะครับที่จะทำให้หายนะบนโลกใบนี้ เพิ่มขึ้นและสำเร็จอย่าง ยอดเยี่ยมแบบนี้นั่นเองนะครับ และนี่คือ ใน part แรกของเรานะครับในแบคทีเรียนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมครับสำหรับเกมนี้ซึ่งในระหว่างเกมนี้นะครับก็อย่าไปอ้างอิงเป็นโมเดลทางวิทยาศาสตร์แล้วกันนะครับมาเพราะว่าในเกมนี้บางอย่างก็ไม่สามารถ อ่าเป็นจริงได้นะ โอเคนะ แล้วเกมนี้ก็สอนให้เรารู้ว่างั้นเกมนี้นะครับก็สอนให้เรานะครับ ได้เรียนรู้ว่าเจ้าเชื้อโรคนั้นสามารถพัฒนาได้อย่างไม่หยุดหย่อนนะครับ ดังนั้น ในปัจจุบันนะครับ ถึงแม้ว่าเจ้าโควิดเนี่ยมันผ่านไปแล้ว แต่ว่าอยากให้ทุกคนนะครับ ระมัดระวังตัวเองด้วยล่ะนะ สวมหน้ากากอนามัยเมื่อต้องไปที่พลุกพล่านหรือ ไปบูสเตอร์วัคซีนนะครับเพื่อไม่ให้เพื่อป้องกันตัวเองให้ดีมากขึ้นนะครับ สำหรับ part นี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องของผมด้วยล่ะ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมให้มีโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอไปก่อนนะครับ เล่นเกมให้สนุกแล้วก็อย่าหัวร้อนกันนะครับสวัสดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย